สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดถวายพัดลมหลวงพ่อสำเร็จทันใจที่วัดไผ่แขกตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีคุณจันทรไหลงามและคุณนิพาพรคงแก้วนักธุรกิจชาวจังหวัดนครนายกผู้ที่ถูกรางวัลรับทรัพย์กว่า 500,000 บาทนำพัดลม100ตัวมาแก้บนหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้าและนำผ้าไหมมาแก้บนพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีจุดประทัด 100,000 นัดถวายหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้าเพื่อจะนำเลขหางประทัดไปซื้อรางวัลอีกในงวดนี้หลังจากครั้งที่ผ่านมาได้มากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้าและพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีวัดไผ่แขกได้เสี่ยงเขย่าเซียมซียักษ์นำเลขซื้อรางวัลปรากฏว่าถูกได้เงินกว่าครึ่งล้านบาทซึ่งวันนี้ได้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรต่อองค์หลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้าและพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีหากถูกรางวัลที่1จะนำเงิน1ล้านบาทมาถวายให้วัดไผ่แขกและได้เขย่าเซียมซียักษ์ได้เลข562ซึ่งเป็นเลขที่ตรงกับเลขท้าย3ตัวของลอตเตอรี่จำนวน2ใบที่ซื้อมาขอพรหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้าเพื่อให้ท่านดลบันดาลขอให้รางวัลที่1ออกมาในเลขของลอตเตอรี่ที่ซื้อเอาไว้แล้วส่วนเลขหางประทัด 100,000 นัดก็คือ781และ30ซึ่งจะนำไปซื้อลอตเตอรี่ต่อไปซึ่งเลขที่ได้ในงวดนี้ก็คือ562 781และ30ค่ะฟังอีกครั้งนะคะ562 781และ30ค่ะงวดนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ